สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนตอนไหนเนี่ย
อะไรนี่เอา
เฮ้ย อืม มิ้นน้อยวันนี้แล้วทำไมเลิกเรียนเร็วจังเลยลูก ฮะแม่ไปรับบ่ลูก
เสือทำกับข้าว
แม่ไปรับบ่
ลุงพล ลุงพล ลุงพลขี่รถ
ขี่รถไปไหนลูกไปรับหนูบ่ อ๋อไปส่งของด้วยเลยไปรับมินน้อยด้วยเลย อ๋อใครไปรับบ้างใครไปรับบ้างบอกหน่อยสิใครไปรับ
แม่ชี้
แล้วใครอีก
ไปแล้ว
ลุงเสียยา
<laughs>
ไม่ไม่เผื่อมันไปชื่อเรื่องหมาอยู่ชื่อเรื่องเนี่ย
เอามาเขาเฮือนอย่าชี้
ไม่ ยัง
มาเขาเฮือน
สีเขียวแล้วเฮาเขาไม่ได้เว้าพอเลย
แล้วแม่เปรี้ยวได้ไปรับไหม
เขียวอะไรเนาะ
แม่เปรี้ยวได้ไปรับด้วยไหม อืมไหนได้อะไรกินได้อะไรกิน
ทำพี่เสือเป็นน้ำมนต์กับหมีนะ
มือกบไปจับป้าแตนไง
ได้อะไรกินมา
ไปจับป้าแตนไง
มา นะกินด้วย อ่า ไป
ทำสามคนเนี่ย
นึกว่าแต่ลูกอมเกือบแล้ว
มีแล้วกันข้าวคู่แล้วกับเชื้อแล้วก็มา
ไม่มันเป็นในนั้น
มัน
ก็อีก
ปลาหมึก
มันคือหมึกกรุบกรุบ
บอกมันก็มีแต่งานงานเดียวเลย
อุ
งานเดีย้วเท่านั้นแล้ว
ยป้าแอนเกือบกินแล้วนี่เกือบเกือบเกือบกินปลาหมึกแล้ว
ก็เท่านั้น ก็งานเดียวแล้วกันว่าเรา
เอฟซี โอ้ยนึกว่าแต่โค้ก
หรือไม่ก็พี่ปูกับน้ำมนต์
อืม
จะได้พอดีกัน
โคกบึกกบ
อืม
นี่ไง ถ้าคนกินแบบข้าวแบบ
นะลุงกินเอง
น้ำกาแฟ นี่เนี่ย
มาลุงกินเอง
ดูนะ
ตัวมันหมาออกเลย
มันเผ็ดหนูกินไม่ได้
ข้างหลังดูนะข้างหลัง
หมอไหนดูสิ
โอ้ยทำไมหอมจะไหนไหนดมหน่อยสิหอม เออทำไมหอม ทำไมหอมแท้ อาบน้ำเปล่า
อันนี้อันนี้กินเล่น
เออก็ไม่กินเล่นๆ
เล่นเล่น
ๆอืม
กินจริงๆมีไหม
อันนี้กินกับอ่าไอ้น้ำเก๊กฮวยมีฟอง
เออ เออ โอ้กินกับน้ำแกงหอยมีฟองด้วย
อันนี้กินกับมาม่าเห็นไหมรูปเส้นมาม่า
มาม่า
แล้วก็อันนี้กินกับข้าว
อร่อย
อะไร
มิ้น มิ้นกินแล้ว มิ้น เสือดูก็ดูเฉยเลย
แต่กินไม่ได้มันเผ็ดเป็นหมาล่ากินก็ได้ร้องไห้
อาลาดา
ฮะ พี่ไปไหน
เฮ้ย
เอ็น
เฮ้ย
ตัวละร้อยก็ได้ แค่เหลือ ก็รวมสองงานพอดี
เสียงนี่มาโชว์
ให้รายการ
โอ้ยกินด้วยได้ไหมอ่ะ
รายการกินข้าวไม่เหลือสามคน
อุ้ยกินด้วย กินด้วยได้ไหม
สวัสดีครับผมเสือพาไปพบกับเสือไป
เสือ เยอะเลย
เที่ยวพาเพลินปุ๊พูดแหละ
เสือเสืออะไรนะ
ทำไมฉายาเราน่ากลัวจัง
เสืออะไรนะ เสือพาเพลิน
จะพาไป
เสือพาไป เขาตั้งฉายา
ปลาหุบสุหุบสอนมัน
เสือพาไปอะไร เอ้าโรงหนังเลิกแล้วบอกป้า ดู เดี๋ยวเอาจอดนี้ก่อนเอาจอดนี้อ่ะป้าแตนเก็บเสือมาโรงหนังเลิกแล้ว เอฟ ซี
มันจะไปดูอุ้งอิง
นี่ไงจะไปดูอุ้งอิงอุ้ยยาชีจะไปดูอุ้งอิงไปไหม
จำผิดวัน
ฮะ
จำผิดวันเลยหอบเสือกลับบ้านจำวันเขาแสดงผิด
เหมือนไปเหมือนไปดูหนังกลางแปลงเลยนะ
วันหลังเขาไปจองตัวใหม่
ไม่ใช่มั้ง ทำไมไม่กิน
อุ้ย
โหระพา
อ๋อคนละผ้าขาว
มิน มินกินด้วยดิลูกขอกินด้วยได้ไหมอ่ะกินด้วยได้ไหมอ่ะ
อืมโหระพาขาว
สอง
กินด้วยได้ไหมคะวันนี้ทำไมเสื้อสวยมากเสื้อจาบด้วย
สี่
ไอ้
ห้าหก
เสื้อจาบเอ้า
เอามาแม่เร็ว
เร็ว
แม่จะกินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าเร็ว
เร็ว โรตีโรตีลูกเอา
ลง
มันนี้โตโตสาวเสือมันกินไปสมัย
เอาไปแม่เอาไปแม่ ไปไป
เอามาแบ่งลุงกินด้วยแล้วโรตีอ่ะ
เอ้ย
แบ่งแม่กันด้วยเร็ว
อืม
แบ่งแม่กันด้วยหนึ่งชิ้น
อ่า
โอเค
แบ่งน้ำเสือด้วยหนึ่งชิ้น
แบ่งลุงอันหนึ่ง
เออ
เขาบอก
แบ่งแม่เปรี้ยวอัน
เอ๊จะไปจะไปช่วยป้าแอนรดน้ำไหมเนี่ย
ได้เหลืออยู่กินก็เอา
จะไปช่วยป้าแอนรดน้ำอีกไหมไปไหม
ไม่กินหรอก
ไปไหมไปช่วยป้าแอนรดน้ำไหม
นี่อันนี้นะ
ของลุงเสือล่ะ
มินเอาไหมกิฟเนี่ยไม่เอาป้าปูจะเอาแล้วนะ
ของใครนี่ของใครนี่ ของใครนี่เดี๋ยวไปทิ้งด้วยอะไรมาจากไหนนี่
ต้องเสือ
มินเอาไหมกิฟ
แล้วป้าแอนล่ะ
กินมัน
เอ้าแล้วป้าแอนล่ะ
อ่ะแล้วเขามีน้อยไหนอ่ะ
ของ
อ่ะของ
ป้าแอน
ของพี่มนต์ล่ะของพี่มนต์ล่ะ
ของอันนี้ให้ป้าแอนบอก
ของพี่มนต์ล่ะ
มันเป็นหมึกเด้มันไม่ใช่เจ
แล้ว แล้วหนูไม่กินเหรอลูกหนูไม่กินเหรอเนี่ยคนละครึ่งไหมกินคนละครึ่งไหมเอาไหมคนละครึ่ง
นี่ไงบุกกบใหญ่นี่ไง
โอ
ข้างหลังจะเป็นแบบ
ค่
้
นี้
อยก็หมดแล้วมาเลยสาวบาท
จ้าจ้าจ้า เออเออเออ
ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้
ทำค่อย
แล้วเป็นแบบนี้นะ
ห่วงหัวกะปิได้เดี๋ยวนี้
อันนี้มันเป็นลูกมันนะ
กะปิไม่ยี่ห้อก็มีกิน
ไหนโชว์โชว์กล้องโชว์
มันหมดแล้ว
ปากเปื่อยไป
กล้องก่อน
กินจนหมด
แล้ว
นี่นี่ไง
เถอะมีแต่ยี่ห้อว่าสาวบาท
นี่ไงอุ้ย
อันเดียวเนี่ยมันเปรี้ยวนี่
ได้ข่าวว่า มี เอฟ ซีเซอร์ไพรส์ชุดให้
ไปประกัน แม่มันเอา
เอา
ชุดตรุษจีน
เอาไหมคนละครึ่งเอาไหมเนี่ย
ไหนชุดตรุษจีนอยู่ไหน
เฮ็ดประกัน
อยู่ป่า
ไปโรงเรียนเหรอ
สวยไหม
ห้าเออเออแล้วก็
ป้าหมดเต็มเสื้อแม่ทอดเสื้อ
ยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสธิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจนเห็นเพียงพระนาโคเตโชนาไทยย่อไว้วางเสียน เวียนมาล หอมหอมกลมห่วมบาดาล สมสิงสังการผวยฟ้า ย่อย่อยืนยังถลังนครมาดาลย่อยืนยังถลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคาโปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควาน โอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยักเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลฟ้าว ว่าเสือนเดือ โอ้ เกบาย สี สู่ขวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปากเสไสวามา ดเดือ ขวานเอ้ย โอ นานา โสมสันสวงชิงทองคืนพี เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส อยู่ โห ของสนสาวเสือเกือควรบนดุลนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า ฟงคา